ไปสังโยชน์เบื้องสูงมันจะเกี่ยวกับเป็นความละเอียดเป็นไปแม้ในภพอันสูงก็คือเช่นรูปราคะเช่นนะติดใจในฌานสมมตินั่งสมาธิแล้วมีความสุขมากเลยแล้วบางทีมันเข้าไม่ได้เนี่ยมันมีความกึกขึ้นมาเนี่ยเห็นไหมว่าตรงนี้มันไม่ใช่ปฏิฆะในระดับข้อที่5เช่นเข้าสมาธิไม่ได้เลยเนี่ยคือมันไม่ได้เป็นปฏิฆะเกี่ยวกับกามอะตรงนี้มันก็อาจจะไม่ได้ว่าปฏิฆะมันอาจจะมีเรื่องกุนๆอะเพราะว่ามันเข้าไม่ได้อย่างใจเพราะมันมีอารมณ์ติดเนี่ยติดในเกี่ยวกับรูปราคะตรงนี้ละเอียดนะเนี่ยหรือรูปธรรมอันประณีตปรารถนาในรูปภพก็คือปรารถนาในรูปภพนะในรูปฌานปรารถนาความเป็นพรหมนั่นเองรูปพรหมรูปภพหรือในรูปธรรมอันประณีตเช่นตรงนี้จริงๆอะเรื่องตรงนี้เยอะมากเลยนะถ้ายกตัวอย่างเช่นสมมติคนไปว่างวันเสาร์วันเสาร์ไปเที่ยวห้างหรือว่าไปเที่ยวสิ่งบันเทิงดีกว่าอันนี้คือเขาไปทางฝั่งกามเฮ้ยไม่ไปดีกว่าไปแบบวัดที่สงบสงบดีกว่ามีต้นไม้มีอะไรต่างๆบรรยากาศดีเด้งขึ้นมานี่เลยนะโอ้ขนาดนี้เลยเหรอถูกไม่เอาไปเปลี่ยนใหม่แล้วเดี๋ยวไปวัดที่เนี่ยบุญเยอะพลังบวกเยอะดีกว่านี่เด้งมา7